สวัสดีค่ะคุณหมอหนูอยากมีเรื่องปรึกษาคุณหมอค่ะพอดีหนูมีอาการหายใจลำบากรู้สึกเหนื่อยหอบไอมีเสมหะเบื่ออาหารน้ำหนักลดที่สำคัญตอนนี้กังวลมากๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาไอเนี่ยหนูจะมีอาการเจ็บหน้าอกร่วมด้วยค่ะ
โอ้เป็นนานๆแค่ไหนนะครับ
เป็นมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะคุณหมอ
อาการแบบนี้อาจเป็นโรคที่น่ากังวลนิดนึงซึ่งโรคหรือมะเร็งปอดก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นภาวะที่ค่อนข้างเร่งด่วนน่าจะต้องไปหาหมอเร็วๆครับ
แล้วอาการมะเร็งปอดอะค่ะมันมีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
คืออาการของมะเร็งปอดเนี่ยอาจจะน้อยๆอาจจะมีเป็นมากขึ้นอาจจะมีไอเรื้อรังไอก็ได้ไอ แล้วมีอาการเหนื่อยหอบมีเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะครับแล้วก็หรือมีตุ่มก้อนตามตัวหรือว่ามีปวดกระดูกปวดตาม หลังปวดตามข้อต่างๆได้ครับ
แล้วคุณหมอคะอย่างหนูเนี่ยไม่สูบบุหรี่เนี่ยหนูมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปอดไหมคะ
ใช่ครับคือส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ของมะเร็งปอดเนี่ยเกิดจากการสูบบุหรี่นะครับแต่ว่าก็มีอีกประมาณ 20% เนี่ยคนพบว่าคนไข้ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับแต่ว่าน่าจะได้สิ่ง สารพิษมาจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าคนที่สูบบุหรี่ใกล้ชิดเราที่เราเรียกว่าการสูบบุหรี่มือสองครับ
แล้วเราจะหลีกเลี่ยงจากควันบุหรี่มือสองอย่างไรดีคะคุณหมอ
การหลีกเลี่ยงจากบุหรี่มือสองเนี่ยก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงจากคนที่สูบบุหรี่ โดยตรงนะครับเราไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็เหมือนกับเราสูบบุหรี่ไปด้วยนะครับดังนั้นสถานที่ที่มีคนสูบบุหรี่เยอะๆเขาไม่ได้ควบคุมเรื่องของการสูบบุหรี่ภายในสถานที่ปิดนะครับเช่นสถานบันเทิงนะครับหรือว่าการที่เรามีญาติที่เป็นคนใกล้ชิดที่เราต้องอยู่กับเขาตลอดและเขาสูบบุหรี่เนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงในขณะที่เขาสูบบุหรี่อยู่นะครับหรือว่าเขาไปสูบบุหรี่ในที่โล่ง ญาติที่สูบบุหรี่อยู่เราแนะนำให้เขาเลิกบุหรี่ดีกว่าครับเพราะว่าจะทำให้คน รอบๆได้รับควันบุหรี่
หนูขอถามอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะเป็นอันตรายเหมือนกับบุหรี่ทั่วไปไหมคะ
บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้ในทางการแพทย์เรายังถือว่าแม้ว่าเขาจะพยายามลดสารเคมีบางอย่างใน บุหรี่ซึ่ง เคลมว่าจะทำให้การเกิดมะเร็งลดลงนะครับแต่ว่าในทางการแพทย์เราก็ยังถือว่าก็ยังเหมือนบุหรี่ทั่วไปนะครับให้เกิดโรคต่างๆได้โรคหัวใจโรคถุงลมโป่งพองหรือว่าโรคมะเร็งเองครับ ก็ไม่แนะนำให้สูบ
อืมแล้วอาการที่หนูเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะหนูควรจะทำยังไงต่อไปดีคะคุณหมอ
คือดูอาการเป็นหลายอย่างนะครับก็ควรจะต้องไปพบแพทย์โดยเร็วนะครับเพราะว่าจะได้ตรวจร่างกายให้ละเอียดได้เอ็กซเรย์นะครับถ้าเกิดมี การติดเชื้อในหลอดลมหรือว่ามีโรคอะไรบางอย่างที่สามารถรักษาให้หายได้นะเรารักษาแต่เนิ่นๆก็จะทำให้ หายได้ดีกว่า
โอเคค่ะ ค่ะได้เลยค่ะคุณหมอถ้าอย่างไงหนูจะรีบไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอให้หายเร็วๆนะครับ
ค่ะขอบ